สวัสดีครับพบพ้อกันกับตลาดนัดโคกระบือตลาดควาย ชมพู่บุตร ประจำวันที่เสาร์ที่31พฤษภาคม2568พี่น้อง เวลาประมาณ6:17แล้ว อ่ะมาชมบรรยากาศซื้อขายควาย พี่น้อง ควายกับมาคือเก่ามื้อนี้วันเสาร์เปิดเป็นนัดที่2แล้วพี่น้อง โรคภัยไข้เจ็บกับมาอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยให้ระมัดระวัง มื้อนี้ควายครับ โตใหญ่ๆใกล้สิสิ้นเดือนแล้ว เข้าช่วงเทศกาลบุญบั้งไฟ บุญบั้งไฟกับพฤษภามีนัดนั่นนัดนี้โอ้นี่เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วโอ้
ของเจ้ามันบ่ถือยังหวะ
ไม่ติดจังหวะพะนะ <laughs> เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วตัวนี้ โอ้นี่ตัวใหญ่แล้วพี่น้อง ตัวนี้ก็ตัวเมียโอ้ตัวเมียตัวนี้ก็ใหญ่อยู่พี่น้อง นี่แม่ลูก <laughs> นี่พี่น้อง เจ้าบาทอะพ่อค้าเนี่ย
20,000
20,000แม่ลูกลูกผู้ใดอ่ะ แล้วลูกผู้ใดครับนี่ ลูกคนบ้านโอ้20,000พี่น้อง ตัวละหมื่น <laughs> ตัวละหมื่น ตัวละหมื่นพี่น้องตัวก็งามดีอยู่ลูกบ้าน โอ้ตัวนั้นเรียบร้อย48,000 20,000นี่48,000ตัวใหญ่พี่น้องสูง105ได้ อันนี้20,000แม่ลูกเนาะไอ้เนาะ <laughs> แต่ว่าตัวเดียวนี่ว่าไอ้ อ๋อตัวนั้นเรียบร้อยแล้ว นั่นปล่อยหลายไปไหนเนี่ย
ขนาด48,000
ปล่อย48,000โอ้เรียบร้อยเนาะ มีเบอร์โทรบ่ไอ้ตัวนี้
097
097 025 1346โทรมาเด้อพี่น้องควายควายควาย แม่หนึ่งก็พี่น้องโอ้สวัสดีครับนี่
ครับผม
จักบาทละแม่นี่
แม่นี่เปิดไปสองราคาครับ
ราคา
ประกันทองเปิดไป11
อ๋อ 101,000
ว่าประกันทองเปิด80,000
อ๋อขันบอกกับกันทอง80,000
ครับ154
สูง154
ครับ
ทองยังไว้ล่ะครับ
ผมตู่เทพบุตร
อ๋อ
42มือครับ มีคลิป
42 มีคลิปผสมเนาะ
ซึ่งตู่ ครับ
มีคลิปผสมเรียบร้อยแล้ว 101,000บ่
ครับ เปิดไป101,000กับ80,000เรียกเอาราคาเลย
101,000กับ80,000เสียราคาใดเอานี่พี่น้อง นี่101,000กับ80,000เอาเบอร์โทรนะครับฝากเบอร์โทรนี่
080ครับ
080
757
757
7937ครับ
7937เอาโทรเข้ามาพี่น้องควายตัวงามใหญ่เลยพี่น้อง ผสมเทพบุตรไว้เนาะ
ครับ
มีคลิปมีหยังพร้อมเรียบร้อยเลย
มีคลิปคุ้มตัวครับ
มีคลิปโค้มตัวให้พร้อมเด้อนี่พี่น้องครับครับสวัสดีครับ มึงต่อไปพี่น้องมึงต่อไป ควายก็มาคือเก่าเด้อพี่น้อง จักบาทเนาะแม่ห้อยนี่ ฮะ
59,000จ้ะ
แม่ลูก59,000ลูกตัวผู้เนาะ59,000นี่ควายก็59,000ราคาก็ยังเดิมๆอยู่เนาะบ่ลงบ่หยังบ่ขึ้นบ่ลง 59,000แม่ลูกเราเป็นลูกผู้ใดครับนี่
ลูกบิ๊กบอสจ้ะ
ลูกบิ๊กบอสนะโอ้เด
ท้องเป็ดอุดรจูเนียร์
อ๋อแพทย์ทองเพชรอุดรจูเนียร์ ผสมเรียบร้อยแล้วเนาะแม่ห้อยเนาะผสมเรียบร้อยแล้วสูงหลายปานใดแล้วลูกเล็กตัวเลยนี่
ลูกแรก
ลูกแรกความเนาะ ลูกสองในท้องเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
092
092
784
784
2119
2119โทรเข้ามาพี่น้องควาย นี่แหละพี่น้องตัวงามโอ้ตัวนี้ก็หนาแล้วก็งามดีอยู่พี่น้อง หนาแล้วก็งามดีอยู่ ใครสนใจก็โทรเข้ามาพี่น้อง มึงเปรียบเทียบกับราคาควายอยู่ห้อง อยู่บ้านเฮานี่ทองสองแล้วพี่น้องทองสองแล้ว ตัวนึงโอ้มีแต่ตัวใหญ่งาม นี่จักบาทนี่บัดดีครับแม่ห้อยจักบาทนี่
เปิดตัวละ59,000จ้า
ตัวละ59,000นี่ก็59,000แม่นปะ ทองไปครับนี่
ล้อรุ่นจ้ะ
ล้อรุ่นผสมแล้วตัวนี้ก็ล้อรุ่นด้วยกัน
แม่นจ้ะผสมทานรอบหมดแล้วจ้ะ
เท่าไรก็ไป
ทานรอบหมดแล้วค่ะ
พันหลอบไปเลยเนาะนี่ตัวใหญ่เนาะตัวใหญ่ เท่าไรก็
59,000
59,000ทั้งสองตัวเนาะท้องแรกกันป่ะครับนี่
สองจ้ะ
อ๋อตัวนี้มีลูกตัวหนึ่งตัวนี้ท้องสองเนาะท้องสองนี่ ตัวใหญ่งามโอ้ตัวใหญ่สูงหลายปานใดอ้ายนี่147ทอกันได้เนาะ ตัวนั้นสูงกว่าอยู่นั่นตัว151พี่น้องตัวนั้น151นี่ เอาฝากเบอร์โทรนะครับไอ้098โทรมาพี่น้องโทรมา ควายเอามาแต่ไสครับ อ๋อควายกาฬสินธุ์เนาะอยากมึงขอบคุณฟาร์มกับไปได้เนาะไอ้เนาะ พี่กัดได้กับพี่มึงเอาพี่น้อง มีบอกมีหลายใส่อยู่ดอกเนาะอยู่คอกเนาะ มีหลายใส่เด้อพี่น้อง ใครสนใจก็โทรเขามาหาคอกหาฟาร์มเพิ่นไป ควายตัวใหญ่ๆงามๆก็มึงกันไปเด้อพี่น้อง ควาย ตัวนี้ มองงามลำ อ่ะเขามาโซนในพี่น้องเขามาโซนใน โอ้อยากยางยากจักหน่อย ฝนตกมันขึ้นเนี่ยพี่น้องฝนตกมันก็อยากจืน มื้อนี้บ่ได้ใส่ รองเท้ามาบูทมามันก็เลยอยากยางยากพี่น้อง ข้างในบ่หลายปานใดพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแตะหมานไปมื้อนี้ เอาก้อยขวักแดงตัวมื้อนี้ อ๋อได้ขาย4ตัวแล้วพะนะพ่อแตะ <laughs> เรียบร้อยไป4ตัว โอ้ ดินแถวนี้เป็นเตาไป อ๋อควายบ่หลายปานใดพี่น้องควายบ่หลายปานใด แม่นึงนะพี่น้อง เปิดหลายไปไหนเนาะนี่อ้ายเนี่ย ฮะ 7,500บ่ถึงหมื่นบ่ถึงหมื่นน่ะ โอ้บ่ถึงหมื่นควายบ่ถึงหมื่นตัวเมียพร้อมนี่ <laughs> ซื้อเอาถึงมาเลยเห็นบ่บาทนี่ ควายเจ้าของเองขายละขายเท่าไหร่ก็ได้กำไรบ่ตัวนี้ <laughs> ขาดทุนก็บ่หลาย <laughs> บ่ขาดทุน นี่บ่ขาดทุนนี่ เอาฝากไว้ตัวได้อ้ายมีวะ095 341 9276โทรเข้ามาพี่น้องควายเอามาจะใส่อ้าย สารคามเนาะอยู่คอกอยู่ฟาร์มหลายตัว เอามาเท่าใดก็มีกำไรเบิดนี่บ่ขาดทุนนี่ <laughs> แล้วแต่สิขาย เป็นได้กันบ่ล่ะบัง
บ่ทันได้กันจ้า
จักบาทล่ะ
ห้อง5,500ว่าเจียว5,000
ว่าเดียว 5,000ตัวเมียน้อยแม่น้อยบ่
จ้า ตัวผู
ตัว้ผู้โอ้นี่ตัวผู้น้อยๆนี่เอามาหลายตัวบ่มื้อนี้แม่ห้อย
ตัวผู้น้อย เอามาสามจ้า
เดี๋ยวนี้บ่ เรียบร้อยไปอีกตัวแล้ว
ขายไปตัวหนึ่งแล้วตัวหนึ่งพ่อใหญ่จูงเข้าไปทางใน
เอาไก่ เอาเบอร์โทรเนี่ยฝากเบอร์โทรเนี่ย
09
09
6 6แม่น่ะ868
868
25
25
8 802
802โทรเข้ามาพี่น้องควายเอามาจะใส่
จ้า ช่วยมาแต่พยักจ้า
พยักเนาะอันนี้ตัวผู้มาให้ได้ตัวเมียก็โทรบอกกันไปเนาะ
จ้า จ้า จ้าจ้า
ไอ้เนาะโทรบอกกันไปตอนนี้เป็นตัวเมียเด้อพี่น้อง
จ้า จ้า ค่ะ
เอาตัวผู้ครับสวัสดีครับ พี่น้อง ควายเพิ่นเขามาเนาะ ควายบ่หลายตาตัวเพิ่นใดพี่น้องควายบ่หลายหม่องส้นนี่เฮ้แต่ว่าเฮ้สิไปอยู่ส้นใดก็บ่ฮู้เด้อแต่ว่าคนก็หลายอยู่เด้อพี่น้องคนก็หลายอยู่พุ่น คนก็หลายอยู่ คนก็หลายอยู่ ควายตัวผู้ตัวหยังเพิ่นก็แยกกันมาขายแล้วพี่น้อง
ใส่ไก่เพิ่นต้องหา4,500บ่ไหน4,500
อ่ะลงไปอันนี้เรียบร้อยดีนี่ <laughs> สวัสดีครับ บ่าวสุริยา <laughs> ครับครับครับเป็นครับผมครับเอา บ่าวสุริยาเพิ่นก็มาหาไทยเนาะพี่น้องเนาะ ฝากส่องเพิ่นไว้ในเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้มันละยางยาก อ่ะ เผือกนี่จักบาทละพ่อเนี่ย จักบาทล่ะ เอ๊ะ ฮะ 17,000วะ17,000พี่น้องแม่สาววะ โอ้แม่สาว17,000พี่น้อง17,000นี่17,000ราคาควาย17,000แม่สาวพร้อม17,000มีเบอร์บ่พอ ฝากนะ 093 471 0209โทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามาอยากได้ตัวเผือกแต่ว่าตอนนี้มันยั่งอยู่ บ่ยั่งกะโทรเช็คโทรถามเพิ่นไปพี่น้อง ควายมันเดินตลาดเนาะ การซื้อการขายก็โทรบอกโทรว่ากันไป ถือใจก็ จังโทรหาเพิ่นเอาพี่น้องส่งรูปส่งไลน์ไปก็เว้ากันไปเว้ากันยาวๆ ค่อยๆควาย เป็นได้พอหมานไปมื้อนี้ แล้วมาหลายตัวแต่มื้อนี้เอายังไงเอาควายเจ้าของมาขายบ่
แม่นครับ
เอาจังซี่ล่ะมันยังบ่ขาดทุนเนาะ
เออ
<laughs> ขายได้เท่าไหร่กำไรเบิดเลยโคสองโคมบ่
ครับ
โคมนี่จักบาทล่ะ
ก็มาเศร้ากลัว
โคมละ 20,000 กว่าเนาะ 25,000 บ่
ก็แม่น
25,000 เนาะโคมละ 25,000 นี่เศร้ากว่า 25,000 เศร้างามๆแล้วเลยลูกจักโตได้นี่
ลูกสองนี่เหรอ
อ๋อย่างละสองเนาะย่างละสองอันนี้ลูกตัวเมียพี่น้องตัวนั้นลูกตัวผู้ตัวเมียน่ะ
ตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้มีเบอร์โทรว่าพอจำได้บ่
087
087
859
859
4812
4812โทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามาควายเอามาจะใส่ละพอ
เสรภูมิครับ
อ๋อเสรภูมิควายน้ำซีน้ำยั่งเนาะ
ครับ
ควายน้ำซีน้ำยั่งนะมันก็สีมันก็สดใสดีอยู่ในเนาะ มันได้เล่นน้ำ คันควายได้เล่นน้ำมันก็แม่นตัวเนาะ
แม่นครับ
สีก็ดีหนังก็ดีเด้มันได้เล่นน้ำอาบน้ำอาบท่า ตัวงามสีดีอยู่คอกอยู่เฮียนก็หลายอยู่ตัวเนาะพอเนาะหลายเด้อควายน้ำสีหญ้าก็บ่อึดพร้อม หญ้าเขาหน้าปังก็หลายวันต่อไปเนาะแม่นพี่น้องโทรเช็คโทรถามเพิ่นไป ควายเพิ่นออกมา เดินทาง อยู่ที่ได้ขายกันบ่ได้ขายก็อยู่คอกเพิ่นก็มีเด้อพี่น้องอยู่คอกเพิ่นก็มีอยู่แม่นว่าอ้าย
แม่นอยู่ครับ
หมานบ่
บ่หมานครับ
บ่ทันหมานเนาะ
ขายอยู่นี่
นะ จักบาทอ่ะบ่ทันได้ขายเนี่ย
10,000 กว่าบาทเลยครับ
โอ้ยนี่หมื่นกว่าบาทหมื่นเท่าไหร่ล่ะ
13,000 14,000นี่ละ
โอ้หมื่นอ่อนๆ13,000 14,000ต่อรองไปเนาะ นี่เอาไปเลี้ยงช่วงนี้ แม่นถือก็เป็นตะเลี้ยงนี่เนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
เป็นตะเลี้ยงเด้อควายนี่เนาะการเดินทางการหยัง แม่นจังไดมันก็ต้องเลี้ยงน่ะเพราะเฮามีไร่มีนาเนาะ
แม่น
มีไร่มีนาก็เลี้ยงไป
หลาย
อยู่เฮียนก็เป็น10พะนะต้องระบายออกจักหน่อยเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็ที่มันก็เริ่มแคบแล้ว
แคบ
ผู้ใดบ่ทันมีหม่องเลี้ยงมีผู้ใดผู้มีเพิ่นมีหม่องเลี้ยงเนาะเป็นแต่เอาอยู่พี่น้อง
มาลูกแล้วนี่
ราคาอ่อนๆหมื่นกว่าบาท 13,000 14,000หมื่นอ่อนๆต่อรองไป แม่สาวแม่นบ่นี่
ลูกได้ลูกครับ
อ๋อได้ลูกนึงแล้วเอาฝากเบอร์โทรหน่อยไอ้
ขอโทษผมบ่มีครับ
เอาบ่มีเนาะบ่มีเอานี่บ่มีนี่แหละพี่น้องหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเด้พี่น้อง การซื้อการขายมันก็มึงกันไปแหละพี่น้องมึงยาวๆกันไป เราก็บ่มีเบอร์โทรเนาะพี่น้องเนาะบางครั้งก็จำเบอร์โทรบ่ได้ เบอร์โทรมันก็ตั้ง10โตพุ่น โอ้นี่โอ้นี่ก็หลายตัวอยู่พี่น้อง นี่ก็โคมหนึ่งโคมนี่จักบาทละอ้ายเนี่ย อันนี้20,000กว่านี่พี่น้องนี่โอ้มันสิกินนมอยู่นี่เอาลูกตัวเมียพร้อมเด้อนี่20,000กว่าพี่น้องนี่แหละ20,000กว่าก็ได้รับนี่แหละพี่น้อง5,500 <laughs> เรียกว่าละพ่อเนี่ยคมนี่ อันนี้ก็หมื่นกว่าบาทหมื่นเท่าไรดอกนี่ 15,500ถือตัวละ7,000กว่าบาทเงินบ่7,500 <laughs> ถือตัวละ7,500นี่ลูกตัวผู้นี่ลูก นี่เราได้ลูกจักตัวแล้วนี่ ฮะ
สองตัว
สองตัวเนาะนี่ลูกสองตัวเอาฝากเบอร์โทรมีเบอร์โทรปะ
นี่ครับ
เขาก็เนี่ยครับ
093
093
443
443
9248
9248เอาโทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามานี่ควาย ตัวนี้นี่แหละพี่น้องเอาไปเลี้ยงตัวละ15,000ตัวละ15,000 นี่15,000ตัวละ15,000พี่น้อง15,000ตกตัวละ7,500อ่ะมึงเพิ่นไปพี่น้อง เอาไปขายเร็วๆพะนะ <laughs> อ่ะมื้อนี้เวียดกับเขาอยู่พี่น้องหมานไปแม่ อย่าง <laughs> สั้นหัวบ่ได้ซื้อบ่ได้ขายบ่ ขายยากพะนะ ควายขายยากโอ้ มันอะไรยากยากพี่น้องเอ้า เอาไปยาก เอาบรรยากาศซื้อขายควาย ก็คือขึ้นอยู่พี่น้อง ย่างไปมึงได้เลย นี่แม่ใหญ่นี่จักบาทเนาะมันนี่จักบาทละอ้ายเนี่ย ฮะ เอาไปมาถามถัดไปนะ <laughs> มันจำราคาบ่ได้เนาะมันขายยากเนาะ บ่เป็นหยังพี่น้องบ่เป็นหยัง พูด เอาเพิ่นก็บ่พร้อมเนาะพี่น้อง ข้างๆเพิ่นพร้อมก็หามเพิ่นก็บ่ยากอ๋อนี่จูงไปแล้ว นี่ก็แม่ลูกโอ้ ควายก็เอาลงรถใหม่ๆอยู่พี่น้อง เอาเวียดกับเขาอยู่เด้อพี่น้องนั่นเวียดกับเขาอยู่ โอ้ อ่ะมาชมบรรยากาศโดยรวมพี่น้อง ตลาดควาย ชมพู่บุตร ประมาณนี้แหละพี่น้องควายก็กำลังลังเขาไปได้มันก็เขาซาเนาะพี่น้อง เขาซา โอ้เวียดกับเขาอยู่พี่น้องเวียดกับเขาอยู่ เวียดกับเขาอยู่เด้อพี่น้องเวียดกับน้ำเวียดกับเขาอยู่ จักบาทเด้ออ้ายนะ ฮะ หมื่นอ่อนๆ ตัวผู้บ่ โอ้ตัวผู้แยกมาขายเนาะลูกก็คือหน้าตาสดใสดีเด้
ไปเฮ็ดไปก่อน
เอาเรียบร้อยแล้วบ่
ว่าเอามาแม่ลูกไหม
อ๋อแม่ลูกนี่แยกว่ะ
จำเจ้าจำแม่เลยนั่นเด้อนั่นเขาจูงไปนั่นใส่หัวมันไหม
นั่นน่ะผู้
หัว
หมวกเขียวๆมันบ่ นั่นหมวกเขียวๆน่ะหมวกทหารนั่นน่ะหมวกทหารนั่นวะหมวกคือสีทหารนั่นนั่นย่างไปหันหรอ
เขาจูงขึ้นมา
เอาจุง เอาควายเพิ่นเอาเจ้าของเจ้าไปบ่ ติ จักบาทละเพิ่นถาม นี่ครับพี่น้องหมื่นกว่าเอามีเบอร์โทรบ่ไอ้ เอามีเนาะจำเบอร์ได้ลืมมันฝ่าวหลายพะนะ เอาให้เราเพิ่นนั่นน่ะเพิ่นจูงไปหันมันวะ ควายเจ้าบ่แม่นอันนี้ลูกมันบ่อ๋อเพิ่นบ่ อ๋อเพิ่นจูงไปให้เนาะห้ามมันได้ขาย เนี่ยพี่น้องเพิ่นจูงขายซอยกันไป นี่ล่ะบรรยากาศซื้อขายควายตลาดควาย ชมภูบุตรก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามในเด้อคลิปแรกสวัสดีครับ